ใส่ดอกจ้าโก,กรบพยานโอ้โอ<ม>หอยแอวมาโดส่าสปาดีตอนเสานะร์น่ะกันลุกมากินกาแฟก่อนวันสิกาากันไปกานเมื่อคืนนี้บุหรีไปสามไนอนรับจนแจ่งเมื่อมาสือโอซยแลวะไรกัน แบบนี้เนอะแบบเขาไปตลอดเลยไปงานก็รอดโย่เมื่อไปอิดเลยน่นหอนอู่มื่อที่รอด <c oughs> ฟันดีขนาดเราคือเอาพืน้นมือจะาฟันยิ่ยนตโตออกฟันก็มาทำชีวิตไหลรอด,ดปะก็ <c oughs> บวคายเขาสักบวคายเลยอึน <c oughs> เนียฟันก็รอด พันะไรขี้จุเลยมาไงมาถามถือไงว่าปลอดคายได้หรอคายนะกลับมาลองกับมามาลองมาไปละอะไรนี่ค่ะโอ้ไปละลโอ้ไปเป็นได้ไหลายอย่างวันนี้กะใหญ่ๆกันไปนะวันนี้ ก็บังกมาให้ที่ิ่งเราก่อนเลยก่อนนะบอ้โหว่ามักมันยังเลยบอมาให้ก่อน,น,นอนนกเขาหลา,หลา่ มดเลยมองไม่มหบุมีนกเขาเลยมีนกต้อมอยู่แต่ว่ามากมันคือบุมีนอะไรอยู่เทิ่งเสียงนกขอลายนั่นแท้เลยจุดไหนอตอนนอกขอลองเบิง ตัวหนึ่งนะนยังไปได้อยู่ปริมาณพอเงอยอยู่นี่ใหม่นี่เลยยังบม่ตายเลยแต่ได้ละ่ะมาซึ่งไปต่อนะเหลาะไปตามปลาจะพันนี่แหละ ดีผได้ี่ตอกระแตนนกคอมาเอ้ยตอนกข้อและกระแต้มากผมได้เห็นพอดีว่าเห็นนกข้อสะอยู่นี้ต่อกระแตแหลนมา ต่อลองมันตอนน่อหนาก่อกับภูเขาสมาัมเภาอยู่ใกล้ๆนี่น้กอ่อแต่มันบูเขามาาเก็บัาดอกจักโกบแล้วบัน,นสายละมือแกงลายมาแค่นี้ตอนนก,ออกก่อผัอกกาตแต่แลนเขามายิงเัากาตแต่ ได้ดอกเะโกบแบนะจะมาแกงใส่กระแต้ำตะพานกองกับท่านมาอยู่ไม่แต่ทาลุดน้ำตะพานกองพวกนบแบบนี้นะมันพามาไปหาแล่นมันดังไฟหนึ่งเขาก็จุไฟหนึ่งเขาก่อนมาดนี่ น,นี่มันแดดแร่นะจะลงะนะบ้นี้อย่าไปจอบยิ่งนกกินมาให้กะมาให้มันเมดเลยนะนกกระบ,บุเขาสับเป็นนกอยู่นกน้อยอยู่ช่องำโตนี่แหละอยู่ตรมงมาให้นะเมาหนึ่งเขานะบ้านี้อันนี้ก็เจ้าหน่อยซื้อุ่นไว้ข้องที่เ้าด เดี๋ยวจะโกบลงไปหลังก็นะบัานี้ลงไปหลงันะลง,หลงจยู่หวยถือละถวยลงหลังพร้อมจะผ่านกองกันยังเพื่นมาอยู่นะ จะโขบในสีแกงใส่กับกระแตนะทานในพานกองบุไดี่ยังกะนบุหี่เขาใส่กระแตตัวหนึ่งจะทานในพานกองมาก่อนกินเห็ดกินกระเพิ่นไดอนแนวอื่นมาจะเอาคุมพรมในตักจะโขบนี่คุมพรมในหนึ่งหลังแล้วนะ น oh. จนนำแหงเ oh. ข้าเขาแล้วมาจีกันแต่ก่อนนะสีแกงใส่กับดอกจะโกมันนี่แต่าพานกองกับทันมาอยู่วายเลยตอนนี้นะ ขัวกันขัวซุกอะไรจังแกง มอหน่อยเอา ผมขมาดกนันเลก่อนนะครับซุกละพาแต่ตะพานกองมาแจงเสร็จกินข่าวแล้วกัเมื่อเอาไว้นี่ทางสะพานกองก็กสงสัยมากเลวพอเห็นมาเพิ่มมาแล้ว ผ่านกองกมาเลยได้พยานโอ้โหหอยแอวมาโลดตัวเดียวบอได้เลยเพชงตัวได้ตัวนึงอืมแต่หลนตัวนึงทางตะพานกองฝนมากับม,มานอีกเลยแต่แหลนตัวนึงอยากได้กินข้าวกันบ่กินข้าวก่นอนนะกินซะแลหนะไรเก็บของกินกัน,กนแกงกันกระแตใส่ดอกจิโกบ ของแสบได้แกงกระแตดีได้มามามานะของกินเท่ากันแกงกระแตใส่ดอกจิกโกบกินก่อนเมื่อกินแล้วจังสิได้จีแลนด์มานีิว่าจะเป็นอย่างนโง่เป่ามาให้พวกเขาหมือนเมื่อไหรมาให้นะมาให้โวยงอตอนน้องข้อผักกระแตแลนมา เขาอะไจังจีแรนเขาจีแรนเรียน,นอยากเมือก็แต่แรนหนักคิดอยู่แล้วยิ่งบอ่อปล่หรือบุยิ่งบอ่อล <c oughs> รนห่างลงแล้วาทำาลงที่ว่าไปเพราะโดนแรียน มงมูบวบอ่อนบุ๊มไม่ห้อยรุดเลยม่าก,กินไก่แถมยิงเพิ่มาพอ้ คอม,มชิวันวานนะเดี๋ยวผมเนาะห้าคนเข้า,า,ก,ขากันเ,นเ <S <S ข้าเปล่งไปเที่ยวโก๊บดเข้าแห้งนะ อนนี้ก็กินข้าวแล้วนะวันนี้มันจีแรีนก่อนจีแรีนแล้วกับปันกันเลยกับิซิได้เมื่อวันนี้อันนี้แหละคองมากินตะบานนะปันกันกับือซิไดไลยเติมอยู่เพราะว่าตัวเก่ากันย่ง จีแล้วเอาลงมาคั่วนะไปไดิคั่วอยู่ทีแหละที่คานตักหน่าขึ้นอันนี้ก็ปิ้งให้มันแห้งก่อนเนะาะกับเมื่อเนองก็ปิ้งปรีกก็ได้บ่าปรีกบ้าบานาวบ่าเรื่องเนาวอ่าจีดา you know ครับใช่มั้ยไมตักพร้อมกินพรมูท่าบีคุง เนแะ้วเจ๋งกับอ่านเก็บเกียเก็บพรองแล้วยังสัพยางตอนนี้ดเขากเก็บเกียเก็บพร้องแล้วนะ